สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดด่วน ทนายอานนท์ วอน ได้โปรดช่วยพวกเราด้วย ผวาข่าวลือส่งคนหมายเอาชีวิต ในคุก แฉเจ้าหน้าที่คุกพยายาม นำแกนนำม็อบไปนอกแดนกลางดึก อ้างตรวจโควิดหวั่นเหตุร้าย ทนายอานนท์แฉเจ้าหน้าที่คุกพร้อมกระบองพยายามนำตัวแกนนำม็อบไปนอกแดนกลางดึก อ้างว่าตรวจโควิด หวั่นเกิดเหตุร้ายป่วนหนัก โดยเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทนายอานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชน และแกนนำกลุ่มราษฎรที่ถูกจับกุม และคุมขังอยู่ในเรือนจำในความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และข้อหาอื่น ได้เขียนจดหมายจากเรือนจำหลังมีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากล เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยมีความว่าด่วนที่สุดข้อความจากศาล สิบหก มีนาคม ปี หกสี่ โดยได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างถูกควบคุมตัวเมื่อคืนวันจันทร์ ว่าไผ่ดาวดินจตุพัฒน์ บุญภัทรารักษาและไม้ ภานุพงษ์จัดนอก ออกไปควบคุมนอกแดนในยามวิกาล โดยอ้างว่าจะนำตัวไปตรวจโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วอได้มีเจ้าหน้าที่เรือนจำพยายามนำตัวไผ่และไม้ไปควบคุมนอกแดน พวกเราไม่ยอม เพราะเป็นเวลาวิกาล จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้กลับออกไปจากห้องขัง แล้วกลับมามากกว่าเดิม พร้อมกระบอง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เที่ยงคืนสิบห้านาที และเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที โดยสองครั้งหลังเจ้าหน้าที่มาพร้อมเจ้าหน้าที่อีกชุด สีน้ำเงินเข้ม แต่ไม่ติดป้ายชื่อและแจ้งว่าจะพาทั้งหมดไปตรวจโควิด ทนายอานนท์ให้ความเห็นว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่ปกติ เพราะไม่ควรนำผู้ต้องขังออกนอกแดนในช่วงหลังเที่ยงคืน และที่ผ่านมายังมีกระแสข่าวลือว่าอาจจะมีการส่งคนเข้าไปทำร้ายพวกตน ขณะที่ถูกคุมขังให้เสียชีวิตในเรือนจำ พวกเราไม่ยอมเพราะผิดวิสัยที่จะนำผู้ต้องขังออกนอกแดนในเวลาหลังเที่ยงคืน ภายใต้ข่าวลือว่าจะมีการส่งคนเข้าไปทำร้ายหมายเอาชีวิตพวกเราในเรือนจำ เหตุนี้ทำให้พวกตนไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะเกรงอันตราย และทนายอานนท์ทิ้งท้ายว่าได้โปรดช่วยชีวิตพวกเราด้วย โดยทนายอานนท์ได้ถูกควบคุมตัวจากข้อกล่าวหาว่าละเมิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ และยังไม่ได้รับการประกันตัว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เมื่อเรือนจำไม่ใช่ที่ปลอดภัย ประกันตัวก็ไม่ให้ และคนอื่นๆก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดาว่าบางตัวคงอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ด้วย นี่มันประเทศบ้าอะไรวะ ได้โปรดช่วยชีวิตพวกเราด้วย บีบหัวใจมาก ทนายไม่เคยร้องขออะไรขนาดนี้ เขาส่งสัญญาณถึงการชุมนุมพวกเราแล้วนะคะ ออกมากันเยอะๆเลยค่ะ ยิ่งมวลชนน้อย แกนนำยิ่งไม่ปลอดภัย ยิ่งแผ่ว มันเด็ดแน่ อำนาจอยู่ในมือพวกมัน ผมไม่เห็นว่าจะมีความยุติธรรมอะไรเลย ประเทศไทยจะพังทลายเพราะไอ้พวกเผด็จการพวกนี้ ถ้าเป็นไปได้ อยากให้ทุกจังหวัดมุ่งหน้าเข้ามาช่วยเหลือกันในกรุงเทพ อยากรู้ว่าถ้าทุกจังหวัดทั่วประเทศเข้ามาในกรุงเทพ พวกมันจะทำกันอย่างไร ต้องระวังตัวเองไว้ให้มาก ยิ่งอยู่ในคุกแบบนี้อันตรายรอบด้านไม่มีใครช่วยได้เลย แต่ถ้ามีใครเป็นอะไรไปอีกแม้แต่คนเดียว ราษฎรก็จะลุกฮือแบบพม่าแน่ๆ บ้านนี้เมืองนี้ปีศาจปกครอง สงสารน้องๆข้างใน เป็นห่วงมากๆ หรือว่าจะมีตั๋วสั่งตายไปเรือนจำจะช่วยน้องๆได้อย่างไรบ้าง คนรับงานมันก็ทำได้ทุกอย่าง เพื่ออำนาจวาสนา ประชาชนต้องออกกันมาเยอะๆ ทำให้ผู้มีอำนาจสูญหายจากประเทศนี้ให้ได้ ระบอบรัฐมาเฟียมันทำอย่างนี้ถือว่าเลวมาก นี่หรือคือการใช้กฎหมายของผู้ปกครอง บัดซบมาก เรื่องราวร้ายแรงขนาดนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกจะต้องมีอีกกี่ชีวิตสังเวยพวกมัน น่าสงสารน้องๆที่ถูกกระทำ เขายอมเสียสละทุ่มเทให้ขนาดนี้ และประชาชนล่ะ ต้องทนดูและปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปแบบนี้หรือ ทั้งที่เราทุกคนรู้ดีว่าเรื่องราวอันโหดร้ายเกิดจากอะไร สาธุขอให้กรรมที่พวกมันทำให้ประเทศวุ่นวาย พวกเผด็จการจงพินาศขอให้จบลงในเร็ววัน ให้สาสมที่มันก่อไว้เถอะ งานนี้ถึงเวลาแล้ว ต้องให้ต่างชาติช่วย ตัวแทนหมู่บ้านทะลุฟ้ายื่นหนังสือถึงสถานทูตอเมริกา อี ยู ขอนานาชาติจับตารัฐไทย คุกคามใช้กฎหมายปิดปาก โดยเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที ที่หน้าสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา กลุ่มผู้จัดกิจกรรมหมู่บ้านทะลุฟ้า ได้ยื่นจดหมายต่อตัวแทนสถานทูตสหรัฐ เพื่อให้สากล ร่วมจับตาผลการปฏิบัติหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและองคาพยพ รวมถึงจับตาการใช้ความรุนแรง และการใช้กฎหมายเพื่อปิดปาก ผู้แสดงออกทางการเมือง โดยได้มีการชูป้ายผ้า ระบุข้อความ ข้อเรียกร้องหมู่บ้านทะลุฟ้า หนึ่ง ปล่อยเพื่อนเรา สอง เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ สาม ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตัวแทนหมู่บ้านทะลุฟ้า ยื่นหนังสือต่อผู้แทนทูตสหรัฐอเมริกา โดยมีรายละเอียดดังนี้ เรียนสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เนื่องจากกรณีที่ประเทศไทย เกิดการทำรัฐประหารตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จนปัจจุบันนี้ คณะรัฐประหารก็ยังคงยึดครองอำนาจแบบรัฐบาลเผด็จการ ในนามรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐ การกระทำเช่นนี้ประชาชน ไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไป จนนำไปสู่การประท้วง และสิ่งที่รัฐบาลเผด็จการ ได้กระทำต่อผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองนั้น คือการคุกคาม ทุกวิถีทาง ใช้กฎหมายและอำนาจโดยมิชอบ ไม่ว่าจะเป็นการสลายการชุมนุม โดยใช้ความรุนแรงที่เกินกว่าเหตุ และไม่เป็นไปตามหลักสากล หรือการใช้ความรุนแรงในด้านกฎหมาย เพื่อกดขี่และจำกัดสิทธิเสรีภาพ ในการออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างสุจริต และตรงไปตรงมาของพี่น้องประชาชนชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นการใช้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ในการสร้างวาทกรรม ให้กับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในคำว่า ยุยงปลุกปั่น หรือแม้แต่การบังคับใช้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในการใช้อำนาจฝากขังระหว่างพิจารณาคดี ซึ่งถือว่าขัดต่อปฏิญญาสากล ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนข้อที่ สิบเอ็ดขีดหนึ่ง ขัดต่อกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมืองข้อที่ เก้า ขัดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสอง และวรรคสาม ขัดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด ทางนี้พวกเราชาวหมู่บ้านทะลุฟ้า ในฐานะประชาชนคนไทย เราได้ปักหลักค้างคืนหน้าทำเนียบรัฐบาล ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีข้อเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเรา เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกจากตำแหน่งโดยทันที เพราะพวกเรายังเชื่อมั่นในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกคน พวกเราเชื่อว่าการเห็นต่างไม่ใช่เรื่องที่ผิด พวกเราอยากก้าวไปข้างหน้าในประเทศที่กำลังถอยหลัง พวกเราต้องการให้หลายๆประเทศช่วยกันจับตา และพิจารณาการกระทำของรัฐบาลชุดนี้ และพวกเราต้องการให้สหภาพยุโรปหรือ อี ยู มีหนังสือไปยังฝ่ายรัฐบาล และพวกเราต้องการคำตอบภายใน เจ็ด วัน สุดท้ายนี้พวกเราก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตพร้อมอิสระและเสรีภาพอย่างที่ควรจะเป็น ในประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ขอแสดงความนับถือขบวนเดินทะลุฟ้า ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชนและเว็บไซต์สนุก ดอท คอม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ